ไอ้ ด่าสิแต่ห้ามมีคำหยาบนะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ ที่เวลาแบบเพื่อนแย่งของอะไรเราไปอย่างเงี้ยแล้วอยากด่ามันไง ปกติเราก็ด่าด้วยคำหยาบใช่ไหมคะ แต่นี่ด่าด้วยคำหยาบไม่ได้ เคยไหมคะที่นึกคำหยาบไม่ออก เอ้ย ไม่ใช่สิ มันจะต้อง นึกคำที่สุภาพไม่ออก แต่อยากด่าไปแบบหยาบๆถูกละไปดูกันเลย อีเสื้อ อีเสื้อในอีกางเกงใน อี กางเกงอีถุงเท้าอีชุด อีคิ้วอีหูตาจมูกปากคอไหปลาร้าอีหน้าอกอีพุงอีขาอีเข่าอีตะตุ่มอีเท้าอีเล็บอีส้นเท้าอีปลายเท้าชิ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ